สวัสดียามเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่าทุกผู้ทุกคน ทั้งไทยลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่ากับคนส่องป่ากับยายเกดมื้อนี้พ้อกันเช้าวันที่ 27 สิงหาคม ปี 64 พี่น้อง รอตามป่ายางนาคือเก่าพี่น้องตอนนี้ตามหาเห็ดปวกขาวปวกใหญ่ปวกโพนนี่ล่ะพี่น้อง รอลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่มื้อวานนี่หมานคักอยู่พี่น้องพ้อกันอีกพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกดพ้อกันเสาร์วันที่ 27 สิงหาคมพี่น้อง ปี 64 หลังจากเมื่อวานหมานเห็ดปวกขาว ได้ไปตาหนึ่งกับเคิงพี่น้องเป็นจุ่มงามๆมื้อนี้ก็เข้าป่าอีกตามเคยพี่น้องป่าเดิมนี่ล่ะต่อตามป่ายางนาคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ยายเกดบ่ทนหยังเลยเก็บเป็นเก็บด้วยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พ่อเสียงคน
เอายายเกดเว้าหลายบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ พูดงัดเป็นงัดเลย มันเป็นดอกบานเต็มที่พี่น้องเอ้ยพูดเอาเร็วๆเสียงคน แต่ที่ได้บาน
โอ้ยหมู่บ้านบ่ฮู้ว่าพ่นเป็นดอก
โอ้ บ่ได้เบิ่งเมื่อวานเนาะเมื่อวานสิจูมงามเลยนี่ เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย
โอ้ยตัวนี้ก็แข็งงามเด้อ
มันบานอยู่แต่ว่ามันบ่ทันเฒ่า ยังแข็งดีอยู่ ใจเย็นใจเย็น บ่มาง่ายหรอกคน
โอ้ยบ่เสือได้เหรอ
เสียมาอันเดียวอีกเนาะ
โอ้อันเดียวแล้วเนาะบ่คิดว่าสิ
เอ้า
อันเดียวก็สุดยอด
แสงบ่ทันปานใดเด้อพี่น้อง แสงบ่ทันเต็มที่ปานใด
โอ้ยเมื่อวานคือติคัก นะอยู่เทิงก็สิได้คือกัน
เนาะอยู่เทิงสิมานคือกันบ่จัก เอ้า เต็มตายายเกดแท้พี่น้องโพนเดียวนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องมีแต่เห็ดพี่ นี่เป็นขาวๆอยู่มันบานเบิด เป็นปวกขาวปวกใหญ่พี่น้องปวกโพน
โอ้ยขาเป็นขาเลย สั่นเลยแน่มากจนบ่เสือเว้ย เป็นขาวๆอยู่เนาะ
ยายเกดนี่มีสิทธิ์หัวใจวายเลยยามพอเห็ด
ทลาทลา <laughs> บ่ได้เว้าทำเพลงแน่พี่น้องเลย
อ๋อ ส่งมันแต่เสาอยู่พี่น้องมานี่เปิดฉากแรกก็เจอหมูใหญ่เลย
เฮ้ยปวดปะโลกเบิ่งเนี่ย
เสียดายแต่ว่ามันบานโอ้ย
บานก็ยังโอเคอยู่เด้อ
ตี 5เศษๆพี่น้องตอนนี้ เกือบตี 6 โมงเลยล่ะ
มึงเนี้ยพี่
จูมหน่อยมันมุ้ยเบิ่งไงจูมพี่น้อง
มึงเนี่ย
มึงปวด
พี่
น่ะมันแสงมันบ่ทันเห็นเนาะนี่จูมนึงนั่น
นี่ เห็นอยู่
โอ้ย
โอ้ยขาเต็มตา
เอ้าเกือบเต็มตายายเกดแล้วพี่น้องเสียดายแต่ว่าบานจูมกะสิมีอยู่ดอกมันยังเมิด
โอ้ยพี่เห็นบ่
เหยียบเบิด โอ้บ่เหยียบบ่ทันเหยียบบ่ทันเหยียบ
บ่ท่านเหยียบเด้
น่ะเสียงคนส่องป่าครับผม คนส่องป่ามาเก็บคนส่องป่ามาเก็บบ่ได้เห็ด กำลังมา เก็บเป็นเก็บงานเป็นงานเลย
ใช่เลย
มานบ่ล่ะ พูด เอา
เสียงคนยังมา
<laughs> ยายเกดเก็บเห็ดบ่ได้แล้วได้ยินเสียงคนหัวใจสิวาย <laughs> เสียดายมันบานเบิดเมื่อวานข่อยเบิ่งบ่คัก งัดเป็นงัด สิส่งลงแข่งเก็บเห็ดเร็วอยู่
ห่วยได้รถแล้วที่หนึ่ง เบ้อ
เอ้าเกือบเต็มตายายเกดพี่น้องตอนนี้ เห็ดหมูเดียวเห็ดโพ่นเดียว จนสิเต็มตาแหละเสียดายมันเป็นเห็ดบาน นั่งบ่ยายเกด จูมบ่ ฝ่าเอาบานนอกบ่เบิ่งจูมบางหันนั่น โอ้ดอกงามอยู่ตัวละจูมจูมบางใหญ่ปานนั้นยังบ่เห็นอยู่
น้ำไปตองโปก
บ่
งัดเป็นงัดอีกแล้ว
เฮ้ยขา เป็นขาอีกแล้ว หลังจากเก็บพ่นนั่นแล้วก็ย่างต่อพี่น้อง รอลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้กับคนส่องป่าว่าสิหมานคือเมื่อวานบ่ ถ้าพ่อส่วนมากก็สิเป็นบานล่ะพี่น้องมื้อนี้จูมคือเมื่อวานก็คือสิหายากเลยล่ะ ต้องรอลุ้นยาวๆน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ เอาพี่น้องปล่อยอีกนุ่มนึงแล้ว เป็นปวกขาวคือเก่าปวกโพนน้อยจะเกต
แมน คนหมาน
เอาแสงมาเต็มๆเลยพี่น้องบ้านนี้
มึงเด้อพี่น้องขาบ่ใหญ่หังโอเค
เป็นปวกขาวอยู่บ่
แมน มันก็บ่ดอกขาวมันดอกดำเป็นน้ำดิน
มันเป็นน้ำดินเนาะ
โอ้ยไง
ใจเย็นคอยงัดบ่ต้องเปล่าแห้ง
หักเลย
<laughs> ยายเกดนี่โอ้กระเพชรนี่เอาการแห้ง มัน
โอ้หักใหม่
หักไม่หลายใจเย็น
มีสองคนถูกเนาะ
บ่หยาดดอกถ่ายคลิปอย่างเดียวแล้วท่านนี่บ่หยาดเก็บแท้
เดี๋ยวเด้อ มันงัดบ่ได้
นี่ก็เฮ็ดได้น่ะระวัง
เออเห็นอยู่ โอ้
<coughs> เนาะส่งหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้
หมู่แหลกก็เกือบเต็มตาเนาะ
มือโมแรงเกือบเต็มตามันเป็นเห็ดบานแต่ว่าเป็นบ่ทันเฒ่าดอกพี่น้องกำลังเริ่มบานเริ่มงะ
โอ้ยคนหมานพี่น้องเอ้ย
ถ้าเมื่อวานมันสิจูมหน่อยๆเนาะ
มันบ่เห็น
เลยบ่เห็น
เบิ่งอยู่เด้หมู่บ้านเนาะ
เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่เห็นเมื่อวานมันบ่ทันโผล่
ปุ้ยขา
เฮ้ยขา
เกิดมาเพื่อ
แกงกินเมื่อวานนี่แซ่บคักอยู่พี่น้องพูด ออกลงไปอู้จูมงามตัวอะไรจะเกตต่อหนา
แม่น ต้องเบิ่งให้มันตัว
ดอกงามแห้งพี่น้อง
โอ้ย นะ
หากใหม่มันขึ้นยากเนาะ
เกิดมาได้เก็บเห็ด
อุ้ยเป็นเงาเลย
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้อีหลียายเกต ก็ได้กระมันเกือบทุกมืออยู่พี่น้องสารพัดเห็ดนั่นล่ะ ยกเว้นช่วงเห็ดไหว้ตัวนั้นก็บ่ค่อยได้ปานใด สิเต็มตาแหละตอนนี้ อุ้ยพวกขาแม่
ปื้ยอ่อนสอนเลยพี่น้อง
โอ้
แม่นว่าจุ่มๆโอ้ก็แม่น
ยังอีกสองดอก
หลายอยู่เด้พี่จูมัน
แม่นบ่ โอ้นั่นเนาะจูมงามๆตัวละนะ
เสียงกด
เสียงนก
เสียงนกสวงโคตร
เห็นคนเขามาบุกลูกมันก็ห้อง
<laughs> ป้าสุดยอดเลย มันขึ้นบ่ได้บ้างเนี่ย
มันติดหากใหม่
เอ้ยแค่อยู่ดอกสองตาอยู่
ส่งหมานอยู่พี่น้องมันนี่หมานแต่เสาเลย
พี่
ตอนนี้สิเต็มตายายเกตแล้ว
เฮ็ดอันนี้มันดอกไงดอกงามเลย
เป็นเห็ดดอกใหญ่เห็ดปวกขาวปวกขาวปวกโพ่น
อุ้ย หมองเขาเก็บหมู่บ้านเลยเนาะ
แม่น ล่อรุ่นปวกเขาดอปวกจิกพี่น้องป้านี่ออกคักคือกัน ตอนนี้เต็มตายายเกตไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ถึงที่บานแต่ก็งามอยู่พี่น้องเป็นเห็ดปวก กำลังงะๆนี่ล่ะพี่น้อง เต็มตาไปแล้วพี่น้องมานี่ล่อรุ่นตาที่สองว่าสิเต็มบ่หมานเร็วแห้งมือนี่6 โมงเศษๆพี่น้องเต็มไปละตาหนึ่ง เป็นเห็ดปวกดอกใหญ่
ใช่เพื่อการนั่น
ยังยายเกดคือยางห่นอยู่
ว้ายของแท้
พออีกแล้ว จุ่มบ่
บ้าน
โอ้ยเบิ่งแน่นี่บานคือกันนี่ อุ้ยสิได้เด้
เอาไปนั่งก่อน
เบิ่งแน่พี่
โอ้หมู่บ้านเขาเมื่อมันอันนี้
เมื่อวานก็รออยู่ในแถวนี่
บ่มันบ่ทันขึ้น
มันสิบ่ทันผลเนาะ
เออ
อุ้ยดอกใหญ่คักพี่น้องเป็นปวกขาวปวกโพน
เต็มอีกแท้
เต็มใจ มันเป็นเห็ดดอกใหญ่เบิ่งจูมเบิ่งขาพี่น้องขามันใหญ่เกตปูน
พี่น้องเอ้ย
ใหญ่กว่านิ้วมือใหญ่เกต โอ้ยหลายบ่อยู่หั่น เอาพี่น้องอลังการอีกแล้วเช้านี้ เต็มไปแล้วตาหนึ่งเบิ่งขาพี่น้อง
เบ้ ยขาพี่น้องยังสิบ่ต้องเอาเด้อไว้ให้มันเกิดอีก ขาเป็นขาอีกแล้วยายเกด
เป็นปวกใหญ่ปวกขาวสะออนหลายพี่น้องมีแม่นหมดนี่
แงนเบิด
เนาะแสงบ่ทันเต็มปานใด
อุ้ย อลังการงานสร้างอีกแล้ว
เบิ่งแน่พี่น้องมีแต่เห็ดเบิ่งจูม
บ่เอาเลิกดอก ไว้เพิ่นเป็นเสือย้อนเขาเก็บจังสี่เด้มันเกิดตลอด
แมน เพราะว่าพวกเฮาบ่ขุดไปเลิกบ่ให้โดนห้างปวก ถ้าโดนห้างปวกห้างปวกมันก็ เสียหายมันก็บ่เกิดพี่น้อง
คันเอาไปย่างมันก็ได้เอาถิ่มคือเก่า
บางคนบางท่านเพิ่นเก็บเห็ดเพิ่นใส่วิธีขุดเอาเลย
อุ้ย
ขุดเอาพอห้างปวกมันเพ่มันพังไปมันก็ปีใหม่มันก็บ่เกิดละพี่น้องเพราะมันเกิดจากห้างปวกจากเจ้าปวก
มองหมู่ว่านเด้อพี่น้อง
มองเก้าเมื่อวานพี่น้องนี่ สรุปหมู่มาเมื่อนี้ก็มันคือเก่า
คนหมานเนาะเสือตัวใดก็หมาน
โอ้ยขาว โอ้เสือมันตัวนี้
เสือหมา
<laughs> เสือไล่กระพานนะเด้อ
เสือไล่ที่ไปซื้อมาอยู่ ตรงนี้แล้วว่าไปซื้อมาแต่ไสแล้วว่า ตะบุญทะเล
<laughs> เนาะมันคือเก่าพี่น้องสะออนเห็ดคักผลแนมไปมีแต่เห็ด
โหดเนาะ
คักอยู่ ย่างกันระวังยานเหยียบเห็ด
บ่ระวังบ่ได้ แงนเบิด
แม่นเบิดเอาโหลดพุ่น
เสียมกับหมานก้นกับหมาน
ไปดอก อุ้ย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อู้ขาขักแข้งเนาะ
ขา ต้องเอาไปย่าวดอกขา
เมื่อยกับพ่อส้นอยู่พี่น้องถามมาแล้วมาเจอแนวนี้ แต่ก็หน่อยคนคือกันสิเจอ
เหยียบพรมลง
กัน ผมไว้น้ำ เอาใส่ก่อนมา
เอารุมเอาทั้งเว้ย
โอ้ <laughs> ใจสิเก็บใส่ละพี่น้องมันหลายหมู่หมู่นี่แห้งเด็ดแห้ง อลังการอีกแล้วมื้อนี้
มองออกมองเก่าเลย
เดินทางกับคนส่องป่าบ่ผิดหวังอีกแล้วพี่น้อง
เฮ้ยตัวนี้สีขาวก็ตัวนั้นเนาะ
มันเป็นน้ำดินเป็นน้ำโพ่น โพ่นเขาเก็บมาของหันดอกออกดำขาก็ ขาใหญ่
ไง สั่น
ขาใหญ่สั่นตัวนี้ขายาว ดินมันหลวมพี่น้องตรงนี้มันเป็นทราย <laughs>
โอ้ย
ซับบ่เบิงเนาะ
ครับบ่เบิ่ง
แนมแต่เห็ด เอาเป็นภาพยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานว่ามันคักแล้ว
เป็นช็อ ตยาวๆเลย เอา เอา อุ้ย
ขา
อ่อนขา เห็ดปวกนี่ก็แสบน้ำขามันละพี่น้องดอกมันบ่เท่าใดดอก
ผมไว้ <laughs> กินขาเด้อกินดอก
<laughs> เอาก็กินขาได้แสบเห็ดปวก
โอ
อุ้ยจูมนี่เบิ่ง
้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
สุดยอดเลย
สุดยอด เฮ็ดยายเกดบ่มีผู้มา
เห็ดเฮายังวะ มาซ้ายก็ได้คือเก่า บางคนบางท่านเพิ่นก็มาไต่แต่เมื่อคืนจากมานบ่มานเห็นประกันออกเมื่อ
คนละมอง มองกิน
เห็นเขาออกเมื่อก่อนจนฝ่อแล้วพี่น้อง
<laughs>
คิดว่าเขาสิเอาแล้วเอาเบิดแล้ว มาก็ยังคือเก่า
มองเนี่ย เฮ้ยบอกมันวันมืออื่นมีอีกเด้นี่
จูมนี่ มีอีกว่าแต่จะขุดลงเลิก
กดลงคมไว้ นี่วิธีหาเห็ด คมไว้น้ำก็ต้องเอาเหย้าเลยขา
เบิ่งดอกนี่
มันก็เป็นเสือต่อไปตัวละ พี่น้องเอ้ย ปลาร้าข่อย
ลายเกตเต็มตาอยู่นี่ละตาที่สองขาดว่าบ่อยู่เต็มอยู่นี่ละ
<laughs> ถุงมีอยู่
<laughs> ฮะเจ้าเป้าเจ้าเขาเพิ่นลิตนเพิ่นเลยไหหมานพี่น้อง ย่างปลาทุกเมื่อ้
โอ
เฮ้ยจูมนี่เป็นตาหักแห้ง
ย แม่นหมดนี่แม่น
แม่นอีก
โอ้
อุ้ยลมหลุมปวก
เออ โอ้ปวกกิน
ออกเลาะลำหวยคือเก่าล่ะพี่น้อง ลำหวยตัวนี้ถอดยาวมาจากหยอดเขา เป็นปลาธรรมชาติงามอีหลีพี่น้องปลาตัวนี้ นาเห็ดปวกจิกเห็ดปวกเขาดอออกคักคือกันพี่น้อง อ่ะนี่เกตบพูดผำทำเพลงงานอย่างเดียวตอนนี้
บ่ได้สนเลย
นั่งได้นอกหมดนี่
นั่งแบบนี้ได้อยู่เหยียดขาขางนึง
อ่ะเอามุมไกลๆน้ำพี่น้อง
เห็นบ่เสือล่ามันเขาก็โปกไหวทีละ
สอมไปน้ำเนาะ
เออมันก็ต้อง
เก็บไปน้ำอุ้ยขา
มึงเนี่ยซับดอกนี่ โอ้ยมันคงมันอยู่ใต้ไว้บ่แมนเด่นบ่เห็น
บ่ต้องเฝ้า
มันอยู่ในพี่
มันบ่เห็นเนาะมันอยู่ไต่มันกำลังดันขึ้น
ที่เห็นบ่พี่
พูด พูดอู้ยสิได้เด้
เสียดายเด้พี่น้อง เอาเสือมันฝังไว้นั่น
เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยพูด ใส่จัมโบ้เลย เป็นเห็ดปวกใส่ใหญ่
หอมเถอะเด้อ
อุ้ย ความยาวขาเกือบฟุต25 เส้นความยาวขาแม่นบ่
มาแต่นั้นแม่น
เอา
ปื้ย ปื้ยตัวนี้ ปื้ย
อุ้ยขา <laughs>
ติดจุ่มเห็นบ่
หาเห็ดปวกนี่มันต้องเด็กหน่อยกิน ผู้เฒ่ารุ่นเฮาโอ้ยยากแห้ง
เลียเลียเขาโกเลย
เออมันหยาบบ่จะเกิด
ไม่หยาบเป็นได้ละแซ่บ
เอ้าพี่น้อง มีหยังมีแต่เห็ด
หยาบเด้อนั่น
ยังอยู่บ่
อยู่รอติ อู้ตัวนี้หมู่บ้านเขาบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นพวกเขาบ่เห็นถอดเอาก็ได้
ถอดเอาได้เลย เออ บ่ต้องจิ้มคันถอดได้
ตัวได้ถอดได้ถอดเอา
งาน ตัวนี้ก็เอาไว้
เบิ่งขา เอานิ้วมือยายเกดใส่
หน่อยกู เบิ่งแน่จูมนี่เบิ่งแน่
ไหนล่ะ อุ้ย เอา มันอีหลีมวนอีหลีพี่น้องย่ามาเจอจังสิ ช็อตแรกยายเกดพอคนเกือบหัวใจวาย เอาบนบนละก่อนเพิ่งเอาปีบ่
เอาไปก่อนเอาไปตาม โหดเนาะ
เป็นช็อตยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ดีอย่างหนึ่งบ่ค่อยได้ย่างหาพอเห็ดปวก
บื้
พูด เต็มกำเลยหมานแต่เสาอีหลีพี่น้องมื้อนี้ โพดแห้งนอ
มหัศจรรย์งานสร้างแฝด
สุดยอดเลยขาเห็ด มันเป็นดินหลวมๆพี่น้องดินทรายหลวมๆแถวนี้ ยังมีแต่เห็ดเนาะ ตามป่าแนงพี่น้องออกตามป่าแนง นี่บ่แม่นต้นคาเด้อพี่น้องต้นแนง
อุ้ย
อุ้ย
ดอกเห็ด
ใครกว่าเมื่อวานเมื่อวานนี่มันครึมเนาะ ภาพอาจบ่คมชัดปานใดเด้อพี่น้องเมื่อวานมันครึม
เบิ่งในสองดอกนี่เบิ่งใน
ครึมบรรยากาศฝนตกลิ้นเมื่อวาน
มันคือโผดคือโพด
อุ้ยเนาะสองดอก
เมื่อวานบ้านผลแน่นี่
แมน เอา บิ๊กจัมโบ้
บื้อ
<laughs> ขาแข้งขา สุดยอดอลังการเลยมื้อนี้พี่น้อง
ขาควงกระตาได้เลย
ตาที่สองกำลังสีเต็ม
พี่ มันหยังอีหยังกินเนาะ
หอยถากกิน
บื้อ
ถามไปเบิ่งฟังนั่นน้ำนอก แต่จังไปขามขัวอยู่หันขามก้อนใหม่
อุ้ยขา
เอา
เอาตัวนี้ก่อน โผดเนาะ
โผดแห้ง
มองเดียวเต็มตา
เอาผลก่อน
เมื่อวานก็ว่าเบิ่งดีอยู่เด้ดีอย่างหนึ่งเฮาบ่ได้ขุดเนาะ
บ่ได้ขุดมัน นี่ละกินหลายเทื่อไปขุดเอามันกินเทื่อเดียวห้างปวกเฟ่มันก็เศร้าเกิดพี่แม่นเบิดมีแต่เห็ด เฮ้ยออกคักอีหลีพี่น้อง แต่ก็บ่แม่นว่าสิออกทั่วป่าเด้อพี่น้องหม่องใดบ่เคยออกก็บ่ออก ออกตาม
ดู
ผมที่เคยออกเคยได้เคยเก็บมันล่ะ
หาเพิ่งจุ่มเลยว่าเหยียบไปก่อน
จักโมงยี่เกต สองตาเต็มไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
โอ้6:53
เบิ่งวันที่
27
27 สิงหาคมปี64พี่น้องเป็นเวลาวันเวลาจากเครือข่าย ตอนนี้เต็มไปแล้วสองตา เป็นปวกขาวปวกใหญ่ ดอกงามๆขาใหญ่ๆขาบวบๆพี่น้องคุณ ถือว่าหมานแต่เสาอยู่พี่น้องมื้อนี้6 โมงเศษๆ เอาเดินทางอีกพี่น้อง เทื่อฟุกเทื่อหมานอีก พี่น้องเอ้ยแนมไปขาวๆไกลๆคาดว่าแม่นล่ะพี่น้องสิได้คักเมื่อวานก็ย่างคือบ่เห็นอุ้ยเบิ่งแหน่จักเกตจักเกต เบิ่งแหน่ ได้
โอ้กระยางกระยางช่วงว่างนี่
แม่นเบิดโอโลดพี่
คือว่าแล้วคนจูมันจะเห็น
อู้แสดงว่าออกไปเรื่อยๆอยู่ได้นี่ ขึ้นไป
โอ้ยบานแข็งอยู่
บ้านยังดีอยู่ยังโอเคอยู่
โอ้ ย
บ่ได้เฒ่า
เมื่อวานเนาะ
เอาย่างไปแหนมก็ยุบลงตายายเกตอยากใส่อีกที่นี่ <laughs> เอา หมันคักพี่น้องมื้อนี้ ถอดเอาเลยบ่
ถอดเลย
บ่ต้องขุด
โอ้ยเสียดายเลยหมู่ว่านนี่จูมตีละ
เมื่อวานจูมงามเลยนี่ เอาไปเฮ็ดเสือบ่
เออ เอาถุงมาให้แน่
เอาถุงเนาะ อ่ะแค่นี้ก่อนพี่น้องช็อตนี่เอาขามหอยอีกแล้วพี่น้องขามไปเบิ่งฝากทั้งนั้น
ถามก็หวยเยอะเลย
ขามแต่หอยยายเกตนี่ ดีอยู่พี่น้องปีนี้ฝนบ่ค่อยดีน้ำบ่ค่อยหลากปานใดขามง่าย บางปีน้ำหลากขามยากยาก
อีการเห็ด
เอาไปเลาะเบิ่งตามหม่องเคยได้เคยหมานล่ะพี่น้องดูน้ำกันยาวๆพี่น้องมื้อนี้กับคนส่องป่า มาฟังนี่บ่มีพี่น้องข้ามน้ำกลับไปฟังนั่นก่อนบัดนี้ เอาอีเด้อยายเกดที่ได้เห็ดปวกกันดอก <laughs> คนบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยอยู่
น้ำบ่เลิกย่านบ่
เออ
เดี๋ยว
แน่นเนาะ
อย่าไปแนมลางแนมไปข้างหน้าพุ่น โอ้ย จะมันเป็นยาน นี่ละปีนั้นมันออกรอฟังนี่
บ่
ปวกขาวคือกัน เอาการอยู่ได้พี่น้องกว่าสิได้เฮ็ดแต่ละดอกก็ได้ บางเทื่อขามน้ำกลับไปกลับมาปีนป่ายสูงสั้นละพี่น้องกว่าสิได้ใจบ่มักก็มาบ่ได้ปลาเขาเมื่อย เอาจังได๋จะเกตไปต่อคือพ่อสำนี่
ก็ซ้ำนี่ละมื้อนี้
ไปบ่ไหวเนาะ
เออ
เดินทางต่อไปก็บ่มีคือเก่าพี่น้องได้เฮ็ดอยู่2โพน2โพนน้อยๆยายเกต2-3 โพนพี่น้อง
แม่น สามหมู่
เฮ็ด3หมู่ แต่มันเป็นเห็ดปวกดอกใหญ่อีหลีพี่น้องเลยเต็มตาเร็ว ความยาวขาบางดอกเกือบฟุต โพด <laughs> ส่วนตามคนส่องป่ามีแต่จุ่มงามๆพี่น้อง เนาะถ้าเดินทางต่อบ่ไหวก็เอายอดเห็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง ยอดเห็ดที่ใดพี่น้องถือว่าได้ถือว่าหมานอีหลีอยู่
คักนะ
ถึงสิเป็นบานบานบ่ทันเฒ่าเด้อพี่น้อง
หมู่บ้านเก็บจูมเนาะ
เมื่อวานนี่จูมนวลๆเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็มีจูมนิดหน่อยพี่น้องนอกนั้นเป็นบานเป็นง่าแล้ว สะออนขาเห็ด อู้งามคักพี่น้องเอ้ยพุ่น ถือว่าได้ถือว่าหมานคือเก่าอยู่ เดินทางต่อบ่ไหวก็กลับบ้านพี่น้องบัดนี้ ยายเกดเห็นเครือบ่ได้นั่งโหลด <laughs> เมื่อยหลาย ชื่นชอบวิดีโอจากไหนก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมล่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับคนส่องป่าทุกมื้อทุกมื้อ สำหรับมื้อนี้ก็มาฮอดท้ายคลิปแล้วพี่น้อง เดินทางต่อบ่ไหว คลิปวันที่27สิงหาคมปี64ก็ขึ้นสิฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้ละพี่น้องรวมเดินทางนำกันใหม่มื้ออื่น ว่าจะเกตสิลุยเฮ็ดหยังมื้ออื่น ต้องรอลุ้นติดตามนำกันพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ